วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องทำไมเราต้องทำประกันชีวิตครับ คนเราตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะครับ จะมีช่วงสำคัญของชีวิตอยู่3ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกก็คือ วัยเรียนครับ เริ่มตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 20 ปี เราอยู่ในช่วงของวัยเรียน หลังจากนั้น เรียนจบแล้วเราก็หางานทำเราเรียกวัยนี้ว่าวัยทำงาน จนถึงอายุ 60 ปี ซึ่งในระยะนี้เราใช้เวลานานถึง 40 ปีโดยประมาณนะครับ ในช่วงของวัยทำงานนั้นเราก็จะมีครอบครัว สร้างครอบครัว สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในช่วงนี้ครับ พอพ้นจากวัยทำงานแล้ว เมื่ออายุครบ 60 ปี เราก็จะเข้าสู่วัยสุดท้ายของชีวิต นั่นก็คือวัยเกษียณครับ ใครจะมีเวลาในช่วงของวัยเกษียณนี้มากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพของแต่ละบุคคลนะครับ สิ่งสำคัญของคนวัยทำงานต้องทำให้ได้ นั่นก็คือการสร้างรายได้นะครับ รายได้นั้นเกิดจากมีความสามารถ มีเวลา และก็มีเครดิต เมื่อมีรายได้ เราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายครับ เนื่องจากเป็นช่วงสำคัญของชีวิตที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ก็จะมีไม่น้อยเลยนะครับ เช่น ค่าใช้จ่ายสำหรับตัวเอง สำหรับเลี้ยงดูพ่อแม่ สำหรับอุปการะครอบครัว ทุนการศึกษาลูก การลงทุนในธุรกิจต่างๆ รวมทั้งเงินเก็บออม และค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยนะครับ ในขณะที่เรากำลังทำงานและมีรายได้ มันมีสาเหตุอยู่ 4 สาเหตุ ที่อาจจะทำให้รายได้หยุดลง นั่นก็คือสภาวะของการตกงาน สภาวะป่วยหนักหรือพิการ แก่ชรา หรือเสียชีวิตก่อนเวลาอันควร สาเหตุทั้ง 4 อย่างนี้อาจจะเกิดจากภัยที่ปฏิเสธไม่ได้ของชีวิต ทุกชีวิตมีภัยที่ปฏิเสธไม่ได้อยู่ 4 เรื่องคือ ภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากอาชญากรรม ภัยจากโรคร้ายแรง และภัยจากความแก่ชราที่อาจจะทำให้เกิดการป่วยหนักพิการหรือเสียชีวิตได้ในทันที ก็จะทำให้รายได้ของเราหยุดลง ก็จะมีผลกระทบถึงค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูพ่อแม่ อุปการะครอบครัว การศึกษาบุตรหรือลงทุนต่างๆ ที่กล่าวข้างต้น ก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย ซึ่งอาจจะมีความรุนแรงทำให้ครอบครัวสูญเสียความมั่นคงทางการเงินอย่างคาดไม่ถึง ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นเป็นประจำ และเราก็เคยพบเห็นอย่างมากมาย ในกรณีที่ผู้นำครอบครัวต้องบาดเจ็บ ป่วยหนัก พิการ หรือเสียชีวิตก่อนเวลาอันควร เมื่อชีวิตมีความเสี่ยงภัย ครอบครัวก็มีความเสี่ยงภัยตามไปด้วย ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นโดยไม่วางแผนป้องกันเอาไว้ล่วงหน้าก็จะทำให้ครอบครัวตกอยู่ในอันตรายได้ตลอดเวลา วิธีการป้องกันก็คือในขณะที่ทุกอย่างยังเป็นปกติดี ให้นำเงินก้อนเล็กๆในปัจจุบัน ประมาณ 3% ถึง 10% ของรายได้ เก็บออมไว้ในรูปของเบี้ยประกันชีวิตเพื่อปกป้องเงินก้อนใหญ่ของคุณในอนาคต และในขณะเดียวกันก็เป็นการออมเงินระยะยาวไปด้วย เมื่อคุณทำสัญญาซื้อประกันชีวิต กรมธรรม์จะให้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตตามวงเงินที่ตกลงซื้อ และคุณสามารถซื้อสัญญาแนบท้ายเพิ่มเติมเพื่อเบิกค่ารักษาพยาบาลเพื่อค่าชดเชยเพื่อคุ้มครองกรณีป่วยเป็นโรคร้ายแรงและอื่นๆได้อีกหลายรายการ และถ้าคุณมีชีวิตอยู่ถึงวันครบสัญญากรมธรรม์ประกันชีวิตประเภทสามัญ แบบสะสมทรัพย์จะจ่ายเงินครบสัญญาคืนให้กับคุณ กลายเป็นเงินออมทรัพย์ ดังนั้นเมื่อคุณมีกรมธรรม์ประกันชีวิตนอกจากคุณจะได้วงเงินคุ้มครองความมั่นคงทางการเงินของครอบครัวคุณยังได้เงินออมทรัพย์ไปในตัวด้วย คุณยังสามารถนำเบี้ยประกันไปหักลดหย่อนภาษีตามกฎหมายได้ด้วยครับ ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดเจนว่าในแง่ของความมั่นใจในการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตโดยมีกรมธรรม์ประกันชีวิตคุ้มครองและการใช้ชีวิตโดยไม่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตคุ้มครองจะให้ความมั่นใจที่ต่างกันอย่างแน่นอน นี่คือความจำเป็นในการทำประกันชีวิต
I'm sitting here in the boring room. It's just another rainy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder.